โอเคนะครับทุกคนวันนี้ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคุณน้องทุกท่านกันด้วยดูผมเองใน NO Brain Kung Channal และวันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ นี่นะ Stand Upright Rebooted นะครับ เป็นเกมโจโจ้ที่เพิ่งมาใหม่เอ๊ะที่เพิ่งมาไม่นานเนาะแต่ก็ดังมากฮะ ซึ่งผมก็เล่นมาแล้วจนตอนนี้เวลเก้าสิบห้าแล้ว นะฮะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีสอนวิธีฟาร์มแบบง่ายๆกันนะ เริ่มจาก ไม่ต้องทำอะไรฮะหาธนู Stand ก่อนถ้าอยู่ในเซิร์ฟรวมก็ขอธนูก่อนกับคนอื่นนะฮะ แต่อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ B ก็เลยหาธนู Stand ก่อนนะ นี่นะ นี่ลงกันแล้วก็ แล้วก็ที่เก็บ Stand จะอยู่ตรงนู้นนะ แล้วก็สามารถอัพ stack ได้ตรงนี้ ไม่ใช่ ตรงนี้ฮะ อัพ stack Stand เนาะ ตัวนี้อัพ stack ตัวครับ ประมาณเวลสักแปดสิบน่าจะอัพได้ครบนะครับ stack ทั้งหมด ส่วนตรงนี้เป็นที่เก็บ Stand นะ ต่อไปก็สามารถเปลี่ยน Stand ได้มีที่เก็บ Stand สองอันนะครับให้ อีกอันหนึ่งต้องเปิด game pass เนาะ เก็บเก็บเก็บโอเค ตอนนี้ผมเป็นคนไร้ Stand newbie นะครับ newbie ไร้ Stand โอเค แล้วก็ไปหาธนู Stand กันเรื่อยๆนะฮะ อ่าสมมุติว่าผมเจอธนู Stand แล้วกันอ่ะ ก็มาใช้ Stand เอาแล้วก็อย่าลืมกด M ไปด้วยเพื่อจะดูว่า ได้ Stand ดีหรือเปล่านะครับ อ่ะสมมุติได้ White Snake Air อันนี้ดีมากเลยครับ สามารถดูได้จาก Stand tier ถ้า A A บวก A ขึ้นไปก็คือดีนะ หรือถ้าได้ Star Platinum หรือ The World ยิ่งดีนะครับฟาร์มดี โอเคงั้นเดี๋ยวพาไปที่ quest ของเวลหนึ่งครับคือ quest ตรงนู้น ซึ่งช่วงเวลแรกๆจะฟาร์มยากหน่อยนะฮะ แต่ช่วงหลังๆมันจะฟาร์มง่าย โอเคแล้วก็คุยแล้วก็รับ quest มานะครับก็ฆ่าตัวนี้ห้าตัว ต่อยต่อยต่อยถ้าคุณได้ Stand ดีคุณก็จะฟาร์มง่ายเลยฮะ ส่วนตัว ท้าเอ้ยตัว ไฟสเน็กนี่น่าจะมีกี่ท่านะ ปืน Y ไหม Y ไม่มี G G box F F acid H อะ H ไม่มี Z เอาเอาดิสออกมานะฮะ โอเค อ่ะสมมติค่าครบแล้วนะฮะก็มารับ quest นะครับมันจะไม่ไม่กดรับ quest ให้เลยคุณต้องมากดคุยกับโจโนโน่อีกทีนะ โอเคแล้วผมจะพาไป เวลเอ้ย quest ของเวลต่อไปนะครับคือ quest เวลห้า อยู่อยู่แถวนั้น นี่ครับ รับ quest ตรงนี้เป็น quest เวลห้าสู้กับโจโน ต่อไป quest เวลสิบ quest เวลสิบจำไม่ได้ เอ๊ะ quest เวลสิบน่าจะเป็นตรงนู้นนะฮะ นู่น Scary Monster อยู่ตรงนู้น อ่าใช่จริงด้วย อันนี้นะครับ Scarlet Noob quest เวลสิบ สู้กับตัวนี้ Scary Monster ต่อไปเป็น quest เวลสิบห้านะ ลงข้างกลางมา นี่ไง Stand Arrow นี่ครับ quest เวลสิบห้าฆ่า Lurker Dummy นี่ไอตัวนี้นะครับ ฆ่าทั้งหมด สามตัวถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ต่อไป quest เวลยี่สิบห้านะครับอยู่ด้านนู่น คิรายุคิกาเกะ เอาสามสิบ ต้องฟาร์มจากสิบห้าถึงสามสิบเลยนะฮะ ยากอยู่เหมือนกัน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะครับเวล น่าจะเป็นยี่สิบไม่ก็ยี่สิบห้านั่นแหละ นี่ไงเวลยี่สิบห้านะครับสู้กับดีโอเฮเว่นแล้วก็เวลสามสิบไปตรงนู้นเนาะ แล้วก็นั่นเวลสี่สิบโจ โจสเกะเวลสี่สิบครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ เป็น quest เวลสี่สิบให้ตบตรงนู้นนะฮะ แล้วนี้ quest เวลห้าสิบนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ quest อันนี้ขายขาย ketchup อันนี้เป็น quest ต่อไปนะครับ quest ของเวลหกสิบห้า ให้ตบโจทาโร่นะฮะ ต่อจากหกห้าก็คือเจ็ดห้าอยู่ตรงนี้ อับดุลให้ตบกักเกียวอินนะครับ แล้วก็ quest สุดท้าย เท่าที่เท่าที่ผมรู้น่าจะเป็น quest สุดท้ายในตอนนี้นะครับ quest ของโจโรโน่ quest ด้วยเก้าสิบ ให้ตบพวก พวกนี้นะฮะ Jungle Bandit สามตัว แล้วก็จะมี บอสพิเศษครับ ที่จะเกิดในทุกๆ น่าจะสิบห้านาทีถ้าจำไม่ผิด ตัวหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นนะครับ จอห์นนี่โจสตาร์ drop ของที่เอาไว้ทำทักทั้งหลาย นี่ฮะ มันจะเกิดตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ต่อไปเป็น โจทาโร่ Over Heaven นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งคุณต้องเวลเก้าสิบก่อนถึงจะผ่านเข้าไปได้ เนี่ยมันจะเกิดตรงกลาง ส่วนอันนี้เป็น Homeless Man ให้เราฆ่าคน ใช่ฆ่าคนไม่ใช่ฆ่า เอ็น พี ซี นะครับ ฆ่าคนหนึ่งร้อยคน แล้วมันก็จะขายไอ้เซนสเกลให้เรานะครับ เอาไปทำจากทัก Act สามเป็นทัก Act สี่ นี่นะครับ โจทาโร่มันจะเกิดตรงนี้ อ๋อใช่ แล้วก็หลังจากที่ คิดว่าได้ Stand ที่ดีพอแล้วนะครับ ให้กดรีทิ้ง แล้วก็เมื่อคุณเวลสามสิบ คุณจะสามารถใช้ Charge Arrow ได้ แต่ที่แนะนำก็คือ ให้แทงหา Hierophant Green นะครับ แล้วก็ใส่ อู้ทักมาแต่โนน ให้หา Hierophant Green นะครับ แล้วก็แทง Requiem Arrow ทิ้งใส่มัน จะเป็น Stand ที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมครับ ซึ่งถามว่า Charge Arrow หาจากไหน drop ตามพื้นครับ ไอเทม ในเกมนี้ส่วนใหญ่สามารถ drop ตามพื้นได้ แต่ถ้าจะหา
ハイエロファントグリーン。
นี่ไง ได้ Hierophant Green นะครับ แต่ผมไม่มี Requiem Arrow เพราะฉะนั้น ลาก่อน
ゴールドエクスペリエンス。
โอเค งั้นเดี๋ยวผมใช้ Charge Arrow เพื่อปิดคลิปเลยนะครับ แทง แทงแล้วก็เกิดใหม่ มันจะได้ของดี เชื่อผม ชิง เอายังไม่ได้ งั้นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลย ได้อะไร Killer Queen Node ไม่ดีนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เอ้ยเดี๋ยว ขอเข้าไปในนี้ก่อน เพื่อมีอะไรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ขายร่มนะครับสำหรับแวมไพร์อ่าฮะรู้แล้ว แต่แพงจัดเลย ร่มราคาหกหมื่นแพงมากอ๋อใช่ แล้วก็มีตรงนี้มี เอ็น พี ซี รับด้วย ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเลย อ๋อใช่ แล้วก็นี่นะครับ วิธีฟาร์มไอเทมแบบง่ายที่สุดก็คือ Rare Quest มันคือการให้เราเข้าไปใน dungeon นะครับ แล้วก็ชนะให้ได้ โดยการฆ่าบอส ไม่ต้องฆ่าตัวตัวลูกน้องก็ได้นะครับ แค่ฆ่าบอสให้ได้ก็จบ แล้วคุณก็จะได้ของแบบ random นะครับ ซึ่งนั่นแหละคือวิธีที่หา Charge Arrow ได้ง่ายที่สุด โอเค งั้นวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย